ร่มธรรมธรรมะที่จะทำให้คุณร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลาธรรมะเพื่อประชาชนมหากรทิตยเถระ ได้เปล่งอุทานในผลหนึ่งทานที่ท่านเคยทำเอาไว้ว่าเราได้เสวยสมบัติในเทวลโลกถึง300ครั้งได้เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิห้ารอยครั้งและกับเป็นพระราชาประเทศสราชอันไพบูร์โดยเวลาสุดจะขนาดนับและกการถวายทานด้วยศรัทธานั้นเราจึงเป็นผู้ถึงความสุขในทุกภพ เราท่องเที่ยวไปในสองพบเท่านั้นคือในเทวดาและมนุษย์คติอื่นเราไม่รู้จักนี่เป็นผลแห่งกรรมที่สั่งสมไว้ดีเราเกิดแต่ในสองตระกูลคือตระกูลกษัตริย์และตระกูลพราหมณ์หาเกิดในตระกูลต่รมสามไม่นี่เป็นผลแห่งกรรมที่สั่งสมไว้ดีแล้วผลแห่งบุญ ที่ทำถูกเนื้อนาบุญและทำถูกหลักวิชานั้นเป็นเรื่องอจินไตยส่งผลยิ่งใหญ่ไพศาลแม้ผู้มีรู้มียานทั้งหลายก็ยากจะคำนวณว่าบุญที่ได้ทำถูกทักเินยะบุคคลน,นั้นมีประมาณเท่าใดจะส่งผลเป็นความสุขและความสำเร็จให้อย่างไรบ้าง ดังนั้นในวันนี้เรามารับฟังเรื่องราวการสร้างบารมีของท่านมหากรธิตาเถระว่าท่านได้ทำบุญใหญ่อะไรเอาไว้บ้างในอดีตชีวิตในสังสารวัตรจึงได้เป็นใหญ่เป็นจอมจกักรพรรดิที่ปกครองทวีปทั้งสี่ได้เวียนว่ายตายเกิดเฉพาะในโลกมนุษย์ และโลกสวรรค์เท่านั้นแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะได้โอกาสทําบุญใหญ่อย่างท่านบ้างไหมเรามารับฟังกันเลยนะจ๊ะเรื่องท่านก็มีอยู่ว่าย้อนหลังไปหนึ่งแสนกับจากพัฒรกับนี้ในสมัยของพระปัทมุตระพุทธเจ้ามนุษย์ในยุคสมัยนั้นมีอายุแสนปี พระพุทธองค์สูงประมาณห้ศอกโดยปุญญาบารมีที่ได้สั่งสมมาแปดสิบสงไขและแสนมหากรับทำให้พระองค์สามารถแนะนำเหล่าเดียรถีที่มาขับเฝ้าให้ดำรงอยู่ในเบญจศีลทุกคนเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงรุ่งเรืองดุดพระอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน และเพียบพร้อมไปด้วยเหล่าพระอระหันต์พระเถระนี้ได้บังเกิดในตระกูลที่มีโภคะมากในพระนครหงสาวดีพอเจริญไวแล้วก็ได้รับสืบทอดมรดกจากบิดามารดาวันหนึ่งท่านเห็นชาวเมืองหงสาวดีถือของหอมและระเบียบดอกไม้ ไปบูชาประสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่านจึงได้ไปพร้อมกับมหาชนในขณะที่ฟังทำอยู่นั้นก็ได้เห็นพระบรมศาสดาทรงแต่งตั้งภิกษุรูปหนึ่งเป็นเอตะคะัคขะเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้รรลุปฏิสัมพิทาจึงคิดว่าทำอย่างไรหนอ เราจะได้เป็นผู้เลิศด้วยปฏิสัมพิทายานเหมือนภิกษุรูปนี้ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตการบ้างเมื่อฟังทาเสร็จก็ตรงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้กราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์แสนลูกมีพระพุทธเจ้านะเป็นประมุข ไปฉันพัตาหารที่บ้านปฏิรับพุทธานุญาตแล้วจึงรีบกลับไปที่บ้านระดับตกแต่งที่สำหรับนั่งของพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์จัดแจงพัตาหารหวานขาวอย่างประณีตตลอดคืนยาลุ่งไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียวเพื่อทันการถวายมหาสังฆทานในวันลุ่งขึ้น ท่านได้ประเคนพระตาหารแด่พระผู้มีพรภาคเจ้ามีภิกษุหนึ่งแสนรูปเป็นบริวารทรงสวอยพอชนะที่มีข้าวสาลีอันหอมกรุ่นมีแกงและกับหลากรสมีข้าวยาคูและของเคี้ยวหลายอย่างเป็นบริวารเวลาเสร็จพัฒกิจแล้วก็คิดว่าเราปรารถนา ตำแหน่งใหญ่มากหนอะการถวายทานเพียงวันเดียวและปรารถนาตำแหน่งนั้นคงไม่สมควรเราควรถวายทานเจ็ดวันแล้วจึงปรารถนาตำแหน่งสาว,วกผู้เลิศในด้านปฏิสัมพิทาว่าแล้วก็ตัดสินใจขออนุญาตที่จะถวายมาหาทานอยู่ตลอดเจ็ดวันท่านได้สั่งให้คนเปิดคลังผ้า วางผ้าเนื้อละเอียดจัดหาผ้าจีวรเนื้อดีมีราคาสูงสุดมาถวายพระพุทธเจ้าและถวายตรายจีวรแด่ภิกษุแสนรูปจากนั้นก็เข้าไปแจ้งความจำนงของตัวเองต่อพระตถาคตเจ้าว่าขอให้ข้าพระองค์ได้บวชและได้ตำแหน่งภิกษุพเพลิด ในด้านปฏิสัมพิทาในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าโูจจะเสด็จอุบัติในอนาคตการภายภาคบึงนาและบระมศา,าสดาทรงเห็นความสำเร็จแห่งความปรารถนาของท่านแล้วก็ทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตการนับจากนี้ไปแสนกับความปรารถนาของกลระบุนี้ จะสำเร็จในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโคดมพอได้ฟังเช่นนั้นก็ปลื้มอ,อกปลื้มใจและได้ทุ่มเทสั่งสมบุญไปจนตลอดชีวิตและหาโอกาสไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าและพระธรรมกะึึกบ่อยๆธรรมะจึงเต็มเปี่ยมอยู่ภายในใจเมื่อสั่งสมบุญ ตลอดแสนปีแล้วเพราะบุญที่ได้บริจาคทานโดยศรัทธานั้นพระรามผู้ใจบุญท่านนี้ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงสวอยที่ประยสมบัติเป็นเวลาย,ยาวนานทีเดียวได้สวอยสมบัติในเทวโลกสามร้อยครั้งแต่ละครั้งก็ได้สวอยที่ประยสมบัติจนตลอดอายุไขได้เป็นพระเจ้าจากักรพรรด ห้าร้อยครั้งและได้เป็นพระราชาประเทศสราชอันไพบูรณ์นับครั้งไม่ถ้วนท่านได้ท่องเที่ยวไปในสองพบเท่าน,นั้นคือในเทวดาและมนุษย์กติอื่นท่านไม่รู้จักเลยเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ท่านก็เกิดในสองตระกูลเท่าน,นั้นคือตระกูลกษัตริย์และตระกูลพราหมณ์ อยู่ที่ว่ายุคสมัยนั้นมหาชนยกย่องวันนั้ไหนว่าประเสริฐสุดถ้าไม่เคยเกิดในตระกูลต่ำเลยนี่ก็เป็นผลแห่งกรรมที่มีความเคารพบ,บูชาบุคคลผู้ควรบูชาแล้วก็มีผิวพรรณวันนะงดงามเราได้ถวายว่าตราจีวรหนึ่งแสนไตร มาถึงพบอพเจ้าสุดท้ายท่านได้กเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่มีทรัพย์สมบัติมากในพระนครสาวัตถีเมื่อเติบโตเป็นหนุ่มพอได้ยินว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกท่านก็นตัดสินใจสละทรัพย์สมบัติที่มีมากมายทิ้งสมบัติอันเป็นโลกิยะทั้งหมดเพื่อมุ่งเอาโลกุตระสมบัติ เพราะรู้ว่าสมบัติเหล่านี้ท่านได้เป็นเจ้าของมันนับพบนับชาบไม่ท้่วแล้วจึงได้ออกบวชเป็นบรรพชิตโดยมีพระมหาโมคคลานเถระเป็นอาจารย์และท่าำภาษาริบุตรเป็นอุปชาซึ่งถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงทีเดียวนะจ๊ะที่ได้พระอัครสาวกทั้งสอง เป็นทั้งอุปชาและอาจารย์ในขณะที่กำลังครองผ้ากาสาวพัดอยู่นั้นท่านก็พยายามทำใจหยดใจนิ่งในที่สุดก็ได้บรรลุพระอรหัตผลเป็นผู้แตกฉานในปฏิสัมพิทาย,ยานสีแตกฉานในอัตศธรรมเชี่ยวฉานในภาษาต่างๆและมีไหวพริบปฏิพานเป็นเยี่ยมเพราะฉะนั้น พระผู้มียาาคเจ้าจึงทรงแต่งตั้งท่านไว้ในตำแหน่งเอตะคทะ,คะเป็นวิกษุพจนเลิศทางด้านปฏิสัมพิธาความปรารถนาที่ตั้งเอาไว้เมื่อแสนกับที่แล้วได้สำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการเห็นไหมเจ้วพอผลอย่างบุญนั้นนะเป็นอจินไตให้ความสุขสมหวังดังใจปรารถนา ทุกอย่างแกเราได้การที่พระเทระท่านสมปรารถนาแลักกำลังแห่งบุญอย่างเดียวเราเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้สั่งสมบุญใหญ่อย่างนั้นเหมือนกันนะจ๊ะว่าแต่เราจะใจถึงเหมือนท่านหรือเปล่าแม้ว่าพระบรมศาสดาจะทรงดับขันธปรินิพานไปนานแล้วแต่ว่าเมื่อมีจิตเริ่มใส ทานนั้นก็ยอมมีผลมากเหมือนกันและประสงค์ในเมืองไทยก็มีมากกว่าสามแสนลูกท่านก็พร้อมที่จะเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราที่ผ่านมาหลวงพ่อก็เด้ยพยายามอาัาธนาน,นิมนต์ท่านมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราเพื่อที่เราจะได้ถวายมาหาสังฆทานกันอย่างเต็มที่และก็เคยมา,มามากที่สุดถึงสามหมื่นกวัด ส่วนพระก็เป็นเลือนแสนทีเดียวทั้งภายในและต่างประเทศเพราะฉะนั้นบุญที่เราได้ทำแต่ละครั้งนั้นอย่าคิดว่ามีปริม,มาณน้อยนะจ๊ะเป็นบุญใหญ่เป็นมหาคตากุศลสำหรับพวกเราที่จะส่งผลข้ามชาติจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมดังนั้นเรามันนึกถึงบุญกุศล ที่เ,เคยมาร่วมกันถวายมหาสังฆทานมาถวายปัจจัยทยธรรมและหลวงพ่อจะหาโอกาสนิมนต์ท่านมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราเรื่อยๆให้ตั้งใจตักตวงบุญกันให้เต็มที่นะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพารณน้ำมสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขยืนยาวจะสร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงวิญญาณสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายได้เร็วพลันจงทุกท่านเทอ